สวัสดีครับพี่น้องทุกคน มื้อนี้สิเอาเมนูลาบปลาเข็งมาฝากพี่ฝากน้อง ตอนน้องตอนนี้ก็เตรียมเครื่องก่อนครับ หั่นหัวหอมครับ หั่นหัวหอมนะครับผม ซอย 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 ซอยหอมบัวก่อน แล้วก็นี่ เอาใบมะกรูดมาซอยนะครับ กระเทียมมาหั่น มาหั่น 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 พุ้นนะ โอ้ย เอาขิงมาสับมาซอยตัวครับ เพื่อสิเป็นเครื่องลาบปลาเข็งมื้อนี้นะครับ มาสับ สับ สับ ให้ละมุนไว้ แล้วเป็นละเอียด นี่ใบหอมเปรย์ครับ หั่น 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 เตรียมเครื่องได้แล้วก็ลงใส่ถ้วยไว้ก็ครับ เบิ่งมาเบิ่งปลาเข็งบัด โอ้ย เหลืองอุ้ยๆ ย่างเหลืองๆ ครับ เป็นตากินขนาด โอ้ย เป็นตาแซ่บบัดนี้พุ้นนะ โอ้ย ต้มหม้อปลาเข็งนะครับ ต้มน้ำปลาแดกไว้ โอ้ย คักขนาดเลยพี่น้อง แล้วก็เอาปลาเข็งที่ปิ้งมันหั่นนี่นะครับ เหลืองๆ นั่นมาแกะครับ แกะเอาเนื้อมันครับ เอาเนื้อมัน แล้วเอาลงใส่ในโคกครับพี่น้อง ไปลองเฮ็ดนำเบิ่งเด้อ ใครอยากเฮ็ดลาบปลาเข็งครับ มื้อนี้เอาลาบปลาเข็งมาต้อนพี่ต้อนน้องครับผม แกะลงไป โอ้ มีฮอดไข่ปลาเข็ง โอ้ย ใส่ลงไปนำกันเลยครับพี่น้อง ไข่ปลาเข็งกับเนื้อปลาเข็งที่แกะแล้วใส่ในโคก พุ้นนะ อุ้ย ผักที่เฮาเตรียมไว้พุ้นนะ นะครับ เตรียมไว้เพื่อหยังติครับ เอาสิเอาไปตำนำกันนะครับ ตำรวมกันไปเลยกับเนื้อปลาเข็งนะครับ เอาขิงลงไปกับใบมะกรูดนะครับ ที่หั่นไว้ซอยไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตำเข้าไปมันพุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ ท่าน สน. ควงสากกะเบืออีก ก็บ่ควงมันบ่แซ่บพุ้นนะ ว้า สวดเลยเนาะบัดนี้ โอ้ย บ่ธรรมดา ตำ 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 ตำเข้าไป บาดตำแล้วแล้วมาเฮ็ดปรุงรสชาตินะครับ บาดพี่น้อง นี่ใส่บักพริกผง น้ำปลาแดกจักหน่อยหนึ่ง หยอดลงไปครับ หยอดลงไป แล้วก็เอาน้ำปลามาใส่จักหน่อยนะครับ บีบลงไป ขาดบ่ได้คือตัวนี้ครับ นี่แนวนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อครับพี่น้องนะ โอ้ย คักขนาด แล้วก็บีบบักนาวลงไปครับ บาดไผมักส้มหน่อยก็บีบใส่หน่อย ไผมักส้มหลายๆก็บีบใส่หลาย ตามรสชาติพี่น้องมักเลยครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ วิธีการแล้วก็ลองเอาไปเฮ็ดตามนะครับ แซ่บอีหลีครับ อันที่เราตำเนื้อปลาเข็งไว้แล้วครับ เรามาคลุกใส่กันครับ บาดนี้คลุกใส่กันให้มันเข้ากัน โคเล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 เข้าไป ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะ เอ้ย เป็นตากินขนาด ใส่ผักที่เตรียมไว้มาหั่น โอ้ สุดยอดเลย พุ้นนะ นะครับ ผักที่เตรียมไว้ เป็นตาแซ่บขนาดเด้อครับพี่น้อง โอ้ย พุ้นนะ ท่าน สน. บอกว่า เอาซิมเบิ่งพุ้นนะ เอาเตรียมผักมาห่อครับ ต้องห่อผักเด้อครับพี่น้อง ตักคำใส่ใหญ่ๆ เลย ห่อผักจังสิแซ่บ พุ้นนะ เอ้ย เบิ่งแล้วสิซิมให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เอ้ย โมม โมมเข้าปากเลยครับ โมมกับเลยครับพี่น้อง เอ้ย ให้สองนิ้วโป้งไปเลย แซ่บครับ ซิมอีกก่อน กัด โอ้ กัดบักพริกใส่ กัดบักเกลือ กัดบักพริกใส่ครับ ยังบ่พอเด้อครับ มันต้องซิมอีกครับ ติดใจแซ่บแล้วครับ คำแรก คำที่สองต้องซิมต่อ เอ้ย คำใหญ่ๆ ครับ โมมเข้าไป โมมกับเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ลองบอกไปเห็นเด้อครับ เมนูลาบปลาเข็งครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด เป็นกำลังใจคอมเมนต์ได้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปอาหารเมนูพื้นบ้านพื้นบ้านเฮาแบบนี้ต่อไปครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ